สวัสดีจ้า
หนีมาใกล้กู
เอาบ่มวน
เอิ้นอ้ายเนี่ยไปหยังอีหล่าเคยเอิ้นอย่าไปเสียพอเด้อเพิ่นวางได้เจ้าอย่าไปเสียเพิ่น
จ้าพ่อใหญ่
ตบหลานมึงกล้าตบหลานบ่
กู
มึงกล้าตบหลานบ่
เจ้ากล้าตบแท้เว้าอีหยังก่อจ้า
กูบ่เกี่ยวเด้อ
เอาสวัสดีตาตากับย่ายๆแล้วลูก อยู่ทางพี่ตาอยู่ฟังพี่ลูก
สวัสดีจ้า
หนีมาใกล้กู
เอาบ่มวน
เอิ้นอ้ายเนี่ยไปหยังอีหล่าเคยเอิ้นอย่าไปเสียพอเด้อเพิ่นวางได้เจ้าอย่าไปเสียเพิ่น
จ้าพ่อใหญ่
มึงจือบ่บัด
เอาบังลาวะครับก่อนอื่นครับหมอลำเสียงวีหกโหนกพงศกรกราบทักทายพี่น้องทั่วประเทศที่ชมไลฟ์สดตอนนี้ 15,000 ท่านนะครับ สวัสดีพี่น้องทุก ๆ พื้นที่ด้วยป้าดบ้านหอดโชว์อยู่พี่น้องกันแน่นแล้วดีเอา
เสียมันคือแนวขัดหมอแท้
ป้าดกูซาไปซื้อเสียเกาหลีมาเซมึงใบเกียรติกูเนาะ
มันคือไฟขัดหมอแท้ ใช่แล้วยืมได้ล่างหมอมืออื่นมา
เออมือนี้มือเปิดว่องกูบดา เอาอีหลาทักทายพี่น้องแนะนำตัวลูก
ค่ะน้องอ๊ะอายสกุณาพรเสียงวิหกค่ะ
สวัสดีครับน้องเบกวลินทร์ครับ
สวัสดีครับ ผมดลธนาดลสวัสดีพี่
ตบมือ
ไม่เฮียได้เหรอจ๊ะ
เป็นยังคือ
ต่างกัน
อย่าง
คือต่างกันเลย
ไอ้อย่าง
บอสหลานหนึ่งเขาตัวปกติบอสนี่บอกคือ
เอาอ้ายหัวหน้านกผู้ไปฮับไหม
เออ
บักดนคอยเป็นผู้ไปฮับไหม